ชีวิตติดก๊อป ก็รอก๊อปกูไม่ว่าอะไรนะอยากจะขายก็ขายถ้าจะเป็นรายได้ให้มึงได้กูไม่ว่าแต่อย่าเอากูไปแอบอ้างกูขอแค่เนี้ย มึงไม่ต้องเอากูไปแอบอ้างมึงอยากจะขายก็ขายไปเลย มึงแค่พูดคำว่าเสื้อคนตื่นธรรมอ่ะ เขาว่าขายได้แล้วมึงไม่ต้องเอากูไปอ้างว่าเป็นแอดมินอาจารย์รายได้ให้อาจารย์เป็นรายได้ของอาจารย์กูไม่ได้ได้รายได้มึงเลย สักสลึงเดียวมึงก็ไม่กระเด็นเข้าปากกู ปากกูเนี่ยรออมเหรียญเงินที่มึงขายเนี่ยกระเด็นมาให้กูสักนิดนึงมึงยังไม่มีเลย เสื้อสักตัวมึงของปลอมมึงเนี่ย มึงจะส่งให้กูเอามาใส่บ้างยังไม่มีเลยเอาจริงๆกูงงมากไม่มีน้ำใจหน่อยเหรอมึงจะส่งเสื้อปลอมให้กูสักนิดนึงเนี่ยไม่ได้เลยมะแค่ตัวเดียวเนี่ยไม่ได้เลยเหรอ หลายคนเอาไปทำเอาโลโก้กูไปทำมาหากินจนร่ำรวยกูใช้คำว่าร่ำรวยเลยนะกูจะบอกให้เพราะอะไรขายได้เป็นหมื่นตัว กูยังขายไม่ถึงเลยทุกวันเนี่ย อีหมื่นตัวเนี่ย มึงขายกันจนร่ำรวยเอาโลโก้กูไปขายเอาชื่อกูไปขายเอาคลิปกูไปขาย จนรวยเสื้อปลอมสักตัวมึงยังไม่ส่งมาให้กูเชยชมเลย มึงรู้ไหมเสื้อปลอมที่กูมีอยู่กูต้องซื้อมาใส่เองกูต้องซื้อมาดูเองอ่ะกูต้องควักตังจ่ายมึงคิดดู กูต้องควักใจตังจ่ายซื้อมาดูว่าของปลอมเป็นยังไง ไม่มีใครส่งให้กู ทั้งที่เอาชื่อเสียงกูไปหากินตั้งมากมาย อันนี้กูพูดให้ฟังกูไม่ได้โกรธมึงจะทำต่อไปก็ทำไปกูไม่ได้ว่าถ้ามึงทำแล้วมึงมีชีวิตที่ดีขึ้นทำไปเถอะกูอนุโมทนามันเป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยชื่อเสียงกูสามารถทำให้มึงมีเงินทองในการดูแลครอบครัวแต่ช่วยมีจิตสำนึกและมีน้ำใจส่งให้กูบ้าง ส่งให้กูหน่อย อย่างล่าสุดเนี่ยมีคนมาขอกูที่ไปเวสเซนทรัลพระราม2กูไม่มีตุ๊กตาตัวอย่างอยู่ที่บ้านน่ารักมากกูเนี่ยนั่งอยู่บนอาสนะเป็นตัวการ์ตูนน่ารักมากประมาณฝ่ามือเนี่ยเล็กกว่าฝ่ามือหน่อยนึง เป็นโมเดล กูใส่แว่น ถือกระโถน นั่งอยู่บนอาสนะ น่ารักมากวิ่งมาหา กูที่ตรงบันไดทางเลื่อนก่อนกูขึ้นรถ แล้วส่งมาให้กูบอกว่าอาจารย์ครับผมขอทำอันนี้ขายได้ไหมครับใช้โลโก้คนตื่นธรรมกูบอกเอาเลยทำเลยนี่สิ เอา ตัวอย่างมาให้กูดูเอามาให้กูบอกกูอยากได้เนี่ย กูอยากได้มากนี่อย่างนี้สิ มาขอกูอย่างเงี้ยกูไม่ห้ามมึงหรอกกูเต็มใจให้มึงขายเลยแต่ขอกูหน่อย ไม่ใช่ไซตามะอันนี้อีกแบบนึงเดี๋ยวก็รอกูกลับบ้านก่อนเดี๋ยวกูหยิบให้ดู
สวยเหมือน
น่ารักเลยกูบอกให้อันเนี้ยน่ารักแววมาก กูยังอยากจะทำขายเองเลยกูบอกให้เดี๋ยวกูจะก๊อปมันนี่แหละขาย ไม่งั้นเดี๋ยวกูสั่งก็ได้เดี๋ยวกูสั่งมันมาผลิตให้กูมะเดี๋ยวกูสั่งมึงเองมึงได้ชัวร์ๆถ้ามึงขายเองอาจจะขายยากแต่เดี๋ยวกูสั่งขายเองเนี่ยกูขายได้แน่เอาไหมล่ะ รับจ้างทำไหมล่ะเดี๋ยวกูสั่งทำเอง1,000 ตัวมึงออเดอร์มาเลยเดี๋ยวกูขายจบ ไอ้ไซตามะถือกระโถนเนี่ย อันนั้นน่ะก็ดีนะเหมือนกูแบบเวอร์ชั่นถอดแว่นน่ะ น่ารักนะกูบอกให้ นั่นก็น่ารัก แต่กูยังไม่เห็นทักมาขอกูนะเห็นว่าพูดว่าจะมาขอกูก็ยังไม่มาขอนะอาจจะเป็น pre-order เฉยๆแล้วเดี๋ยววันที่เขาขายจริงที่ได้ออเดอร์อาจ จะมาหากูไงเอามาให้กูตัวหนึ่งนะ กูขอตัวหนึ่งกูบอกว่าตรงนี้เลยกูขอกูอยากได้เอสตามะแต่กูสั่งไม่ทัน ตัวละ 3,500 นะที่มันสั่งออเดอร์ตอนนั้นอ่ะเอามาให้กูด้วยตัวหนึ่ง กูเห็นออเดอร์สั่งนี่บัลเลระเบิดระเบ้อเลยนะ กระโถนแตกกับกูบอกให้ออเดอร์ที่สั่งวันนั้นอ่ะดารามาสั่งกันเต็มเลย กูขอตัวหนึ่ง แบ่งให้กูเหอะ กูไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์กูไม่ให้ไม่ไปฟ้องร้องอะไรไม่กูไม่ฟ้องกูไม่ว่าเลยทำไปเถอะกูไม่ได้ว่า ทำเลยแต่เอามาให้กูตัวหนึ่ง กูจะเก็บไว้เป็นแบบอนุสรณ์สถานวันนึงที่กูไปบวชอ่ะกูจะทำบ้านกูเป็นพิพิธภัณฑ์ เวลาใครเอาอะไรแบบโมเดลอะไรแบบนี้มาให้กูเดี๋ยวกูจะทำ shelf ไว้เวลากูไปบวชแล้วมึงคิดถึงกูมึงก็เข้าไปที่บ้านกูน่ะ ไปดูพิพิธภัณฑ์มึงก็หยอดค่าน้ำค่าไฟให้โคตรพ่อโคตรแม่กูหน่อยละกันเขาจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ฝากดูแลพ่อแม่กูด้วยกูหายไป5 ปีเนี่ย ดูแลพ่อดูแลแม่กูด้วยอย่าทิ้งพ่อแม่กูนะ5 ปีที่กูไปบวชเนี่ยเดี๋ยวกูทำพิพิธภัณฑ์ เอาไว้ให้เป็นมิวเซียมเลย ทุกอย่างที่กูเคยใช้เดี๋ยวกูถอดเสื้อผ้ากูเนี่ยแขวนเป็นหุ่นไว้เลยแล้วก็มึงก็ไปเซลฟี่ถ่ายกันตลอด5 ปีน่ะ กระทงกระโถนเดี๋ยวกูทำเป็นคอลเลกชันรอไว้เลยเดี๋ยวกูให้พ่อกูให้แม่กูเนี่ยขายเป็นของพรีเมียม ติดกลับบ้านของฝากกลับบ้านพวงกุญแจเสื้ออะไรเดี๋ยวกูให้เขาขายเปิด museum ขาย กูถูกหวยมา4 งวดแล้วใช่ไหมแม่นใช่ไหมอีกหน่อยมึงก็ไปจุดธูปขอกูน่ะที่บ้านนั่นแหละทำพิพิธภัณฑ์มาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกูจะทำหุ่นยนต์หุ่นขี้ผึ้งเนี่ยกูนั่งถือท่ากระโถนรอพวกมึงแล้วมึงก็ไปจุดธูปขอหวย มึงก็จ่ายค่าน้ำแดงค่าพวงมาลัยค่าปิดแผ่นทอง อย่างเงี้ยนะ ค่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรอะค่าของไหว้อะไรเดี๋ยวกูให้แม่กูก็ตั้ง ทำพิธีอะไรทำอะไรของขายแล้วมึงก็ไปสักการะบนบานศาลกล่าวมึงทำเลยกูไปบวช5 ปีมึงทำเต็มที่เลยเอา ไม่มีใครด่ามึงแล้วไงอยากทำอะไรทำ นั่นแหละให้คนพ่อคนแม่กูก็อยู่ต่อไปได้นะ
เดี๋ยวผมขอขายตั๋วหน้า
เดี๋ยวกูจะให้แอดมินหมีขายตั๋วค่าข้าวบำรุงค่าน้ำค่าไฟคนละ20 บาทผู้ใหญ่20เด็ก10 บาท เด็กความสูงไม่เกินกี่เมตรกี่เซนไม่รู้อะเข้าฟรี ใครมีหมามีแมวพาเดินเข้าชมได้อัตยาตามอัธยาศัย แต่ช่วยกรุณาเป็นมิตรกับอีหมีกูด้วยไม่ใช่มากัดหมากูนะ เอาไหมล่ะอย่างเงี้ย คือกูไม่ได้ขออะไรมากเลยส่งให้กูดูหน่อยเถอะเวลามึงทำอะไรกันอ่ะเสื้อมีฮูดเอยหมวกแก๊ปเอย ไม่เคยตกถึงกูเลย กูต้องไปขวนขวายหาซื้อเอาเองจ่ายตังค์เองทั้งที่เป็นลิขสิทธิ์กูแท้ๆ ทำรายได้ให้มึงร่ำรวยเงินทองมากมายแท้ๆกลับไม่ตกถึงกูเลย โอ้ยกูละแบบพวกมึงนี่มันแร้งน้ำใจจริงๆไม่มีน้ำจิตน้ำใจ ใช้ไม่ได้นะคนสันดานอย่างพวกมึงเนี่ยนะ